มาดูเรื่องของเงิน 5,000 กันค่ะคุณผู้ชมวันนี้กับวันพรุ่งนี้เห็นว่าทางกระทรวงการคลังเขาจะเตรียมแจกอีกนะคะประมาณสัก 1,500,000 คนวันนี้กับวันพรุ่งนี้อีก 1.5 ล้านก็กำลังเร่งกันอยู่ส่วนคนที่เข้าไปยื่นอุทธรณ์ขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยจะมีทีมพิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ตรวจสอบเดี๋ยวเขาจะแจกให้คนที่ลงทะเบียนก่อนหน้าเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะทยอยจ่ายเงินให้กับคนที่ขอทบทวนสิทธิ์แล้วก็กลุ่มที่ลงข้อมูลเพิ่มเติมเขาก็จะทำให้เร็วที่สุดกลุ่มที่ยื่นทบทวนสิทธิ์นี่เห็นว่าตั้งเป้าหมายว่าจะแจกเงินให้ได้วันละประมาณ 700,000 คนตอนนี้ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์หลายจังหวัดลงพื้นที่ทุกวันไม่หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะเพื่อที่จะไปตรวจสอบข้อมูลคนที่ขอทบทวนสิทธิ์แล้วก็จะได้ให้ประชาชนเนี่ยได้รับเงินได้เร็วขึ้นอันนี้คุณลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกของกระทรวงการคลังเมื่อวานนี้ท่านแถลงณเวลานี้มีคนขอทบทวนสิทธิ์เนี่ย3,100,000 คน จากกลุ่มคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 10,600,000 คน และที่เพิ่มปุ่มใหม่เข้ามาคือปุ่มสละสิทธิ์มีคนสละสิทธิ์แล้ว1,000 กว่าคนนะคะ และอีกปุ่มหนึ่งที่เพิ่มมาคือขอยกเลิกการลงทะเบียนเนี่ยค่ะ กลุ่มขอยกเลิกการลงทะเบียนก็มีคนเข้าไปกด 910,000 คน ส่วนกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมมีคนมาให้ข้อมูล5ล้านคนยังขาดอีกประมาณสัก1,300,000 คนก็ขอให้คนที่ยังไม่มาเพิ่มข้อมูลเนี่ยมาให้ข้อมูลโดยเร็วเพื่อประโยชน์ของตัวเองถ้าตรวจผ่านก็จะได้รับเงินไวขึ้นนะคะ นี่เห็นว่ารัฐมนตรีคลังฝากส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ที่ลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยคือเจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานกันอย่างหนักแล้วก็มีบางส่วนที่เริ่มรู้สึกเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นเหมือนกับมิจฉาชีพไปล้วงข้อมูลแต่ยืนยันว่าเป็นกลุ่มของเจ้าหน้าที่พิทักษ์สิทธิ์ที่ไปลงพื้นที่นะคะเนี่ยค่ะก็ต้องถ่ายภาพคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านเนี่ยถ้าเกิดว่ายื่นขอทบทวนสิทธิ์เอาไว้ก็เตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อมเวลาเจ้าหน้าที่เขามาก็จะได้เร็วขึ้นอันนี้เป็นส่วนของเงินเยียวยา 5,000 บาทผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเป็นกลุ่มคนที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่ก็คือกลุ่มเกษตรกรค่ะมาตรการเนี่ยยังไม่เคาะออกมาแต่มีข้อเสนอมากมายนะคะของเกษตรกรเนี่ย ก่อนหน้านี้คือจะให้เป็นรายทะเบียนเกษตรกรให้ทะเบียนละ 5,000 บาทแล้วให้ 3 เดือน <coughs> จะเงินเยียวยา 5,000 ก็คือ 15,000 ล่าสุดก็มีข้อเสนอนะคะว่าเกษตรกรเนี่ยอาจจะ ให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมคือคนที่ลงทะเบียนไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวก็ดูได้ตามสิทธิ์แต่คนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรกรมปศุสัตว์กรมประมงหรือว่าการยางแห่งประเทศไทยเดี๋ยวเขาอาจจะเปิดให้ลงทะเบียนเกษตรกรเพิ่มเติมนะคะคือก่อนหน้านี้ที่ไปลงทะเบียนเกษตรกรกันก็เพื่อรับความช่วยเหลือเกี่ยวกับราคาพืชผลทางการเกษตรแล้วพอมารอบนี้มาเจอโควิด -19 เขาก็อ้างอิงจากฐานข้อมูลนั้นเดี๋ยวจะให้ 5,000 บาทระยะเวลา 3 เดือนในส่วนนี้ก็วงเงินรวม 150,000 ล้านบาทค่ะ
ครับ